สวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งที่ได้ได้นั่งคุยกับน้องต้น คุยกับน้องต้นเมื่อครั้งแรกเมื่อสักสามปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ขึ้นปีที่สี่แล้วนะที่อยู่ไร่ทองธนา อยากจะแชร์ไอเดียว่ามีความรู้สึกยังไงอะที่ได้ทำงานอยู่ที่ไร่ทองนาขึ้นปีที่สี่แล้ว อยากให้น้องต้นแชร์ไอเดียกับ ทีมทีมงานนะคะ
ก็จากวันแรกนะครับผมที่ได้เข้ามาอยู่สู่ไร่ทองธนานะครับผม ก็ได้มีความคิดว่าอยาก ดูแลผักสวนครัวดูแลผักผลไม้ เป็นที่เป็นธรรมชาติที่จากที่ว่าเคยทำงานที่อยู่ในเมืองกรุง เจอมลพิษต่างๆหรือว่าเจอสถานที่ที่แออัด แล้วเราก็เลยอยากกลับมาอยู่บ้านแล้วก็อยากจะทำงานในที่ที่เป็นธรรมชาติและที่หาความสุขให้กับชีวิตชีวิตเพื่อให้สุขภาพเราได้แข็งแรงมีความสุข เราก็เลยมามองเห็นว่าไร่ทองธนาเป็นที่หนึ่งนะครับผมที่ เป็น ธรรมชาติแล้วก็มีสถานที่ทำงานแล้วก็เป็นเหมือนครอบครัว เราก็เลยลองเข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับไร่ทองธนา